สวัสดีครับพบกับผมก้องงิงินะครับ วันนี้จะพามาเล่น Cheytac Cheytac M สองร้อย นะ ไม่โดนไม่โดน ทีมผมบุกมันหมดเลย เหี้ยพลาด เอ้า ไม่ยิงไม่โดนวะ ยิงลมอีกแล้ว ไปไหนกันหมด เอ้ยอืมอืมว่า ยิงใคร เออนั่งทำอะไร เอ้ยน้อง
Double kill.
ผมเป็นบ๊อบลีสแวกเกอร์นะตอนนี้
Triple kill.
จ่าสิบตรีบ๊อบลีสแวกเกอร์ ทั้งเรื่องยิงอยู่นัดเดียวฮะ เหตุผลที่เขาไม่ใช้ปืนนี้ไล่ยิงศัตรูเพราะว่ามันแพงนะฮะ <laughs> ราคาของจริงนี่แพงมากนะซื้อบ้านได้สองหลังเลยก็ว่าได้ ราคาพอๆกับบาเลตอะ อื
Chain killer.
มคว่ำ เล่นสไนต้องใจเย็นนะฮะบวกกับคนน้อยด้วยนะครับห้องนี้อาจจะดูเงียบๆหน่อย ถอนหายใจแล้ว อืมมา น่าจะเอาขาตั้งลงได้วะ อยากนอนยิงอ่ะ อื
Headshot.
มเด็ดหัว เอ้ยน้องล็อกเป้าพร้อมแล้วยิงเลยเอ้ยไม่โดนไอ้สัตว์อีกทีเอ้ยไม่โดนอีกอะ อะไรวะ หลบกันเก่งไปไหนเนี่ย เออ
Chain killer.
เอ้ยเลงใครเลงใคร
Headshot.
เอ้ยเลงใคร
Chain headshot.
เอ้ยเอ้ยเอ้ยไอ้อ้วน เหี้ยหมูบุกฐาน มึงบุกฐานใครฮะ มึงขึ้นผิดฐานหรือเปล่าอู้ เฮ้ยโอ้ยอันตราย เหี้ยโดนหมายหัว สิบสองนาฬิกา เอ้ยไม่ตายว่ะ โดนนะแต่แม่งไม่ตายเฉยเลย อืม เฮ้ย เฮ้ย มาดิ ปึ๊บ ลูกหมด เติมเลือดแป๊บ อืม อืม เชียว เฮ้ย มันมีคนมางัดว่ะ ต่างคนต่างยิงไม่โดนนะตอนนี้ เอ้ย โดนมัน ตาวิเศษเห็นนะ <laughs> ใครที่เข้ามาดูก็ฝากกดไลค์กดติดตามกันสักหน่อยนะครับ เอ้ย เล็งใครน้องมา เฮ้ย เล็งนานไปนะพี่ เอา เอา หุย เกือบโดนหัวมัน ธนูว่ะ ไม่โดนอีก ล่าง ล็อกเป้า ยิง บน รีโหลด ยืนยิงแบบชิวๆนะ ผมขี้เกียจเดินไปฐานมันนะครับ ผมชอบเล่นระยะไกล มา โผล่มา โผล่มาเลยเพ่ เอา ไอ้นี่ สอยเข้าให้ ล่าง อืม ไม่ทัน ไม่ทัน แม่งวิ่งไวว่ะ อยู่ข้างล่างกันเยอะ เอ้า โดนนั่นน่ะ ธนู อือหือกระเด็นไป เติมลูกแป๊บ สวย มันไม่มีใครเห็นผมจริงเหรอวะ ล็อกเป้ารอเลย ตายยังวะ อาจจะไม่เหลือแล้ว ยังอยู่ ยังอยู่ อือ ฮึ ไม่โดนว่ะ เฮ้ย อะไรวะ เอา โดนแต่เสือกไม่ตายอีก เรียบร้อยโดนลัด ไม่ค่อยแม่นเลยว่ะเดี๋ยวนี้ยิง Cheytac
Chain Killer.
บน เออเฮ้ยคอขาดไปดิ
Headshot.
เอ
Chain Killer.
อ เออ
Chain Killer.
นี่คือการหล่อยฮะ เอ้ยไส้แตกมึง
Chain Killer.
เอ้าไม่ตาย ที่ไม่ตายเฉย เรียบร้อย โดนลาส เอ้า เกือบไป ธนู เอ้า ไม่ตายอีกแล้ว เหี้ยแรงเก้าห้ายิงไม่ตาย ตั้งมา บนแน่นอน โอ้ยตัวนี้แม่งเก็บเอาเก็บเอาเออ
Chain Killer.
ธนูเหรอน้อง อือหือ อ้าวมีคนช่วยเว้ย thank you หลาย ยิงจนลูกจะหมดแล้วนะฮะ เฮ้ย ไม่ตายอีกแล้ว แต่ที่แน่ๆมันเจ็บ นั่นไง โดนลาดในที่สุด ขึ้นมา ขึ้นมา เออเออ มันจะหวดอย่างเดียวเลย มันไม่ <laughs> มันไม่ห่วงคนบนฐานเลย โอเค หกนัดสุดท้าย ยิงจนลูกหมดนะฮะ เฮ้ย อื้อหือ ตายเฉย อืม ยิงกูเหรอเมื่อกี้ เฮ้ย เฮ้ย อะไร เอ้ย แม่งงัดว่ะ ไม่โดน อือหือเรียบร้อย
Red team win.